ค่ะมาแล้วคะ
อ้าวสวัสดีค่รับสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
ค่ะสวัสดีพี่ป้านาอาทุกทุกท่านนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้มาส่งลุงเด่นมาทำประตูรถ
ครับจะเอารถมาทำประตูดูด รถมันไม่มี เวลาปิดแล้วมันจริงๆถ้าจะให้ดีเลยต้องติดประตูไฟฟ้าเลยนะแต่มันแต่มันก็จะเยอะไป
กัน
ยังไม่ไหว ก็เลยจะมาทำตัวดูดเฉยๆคือปิดประตูข้างตรงนี้ครับเวลาปิดนี่ โอ้ต้องแบบ ตึ้ม <laughs> เวลา camper van เวลาเอารถไปจอดนอนอ่ะเวลากลางค่ำกลางคืนลุกออกมาหน่อย ใครใครไปทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วปิดประตูลากมาแบบ ผม
สะเทือนกันทั้งหมดเลย
มันต้องใครหลับก็ต้องตื่นวันนี้ก็เลยพอดีหญิงดาเขาไม่รู้เขาทำหญิงดาขับรถนักเรียนเนาะเขาก็แนะนำมาบอกอยู่แถวศรีไซมูลของจังหวัดเชียงรายนี่แหละครับ
ค่ะ
ร้านช่างเอก
การช่างเอก
แกโอ้นี่นี่รถนี่แกบอกมีสี่เออนี่นี่นี่ถึงละ
อืม
เขาบอกมีรถตู้คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคอย่าหาที่จอดรถไปกลับรถก่อนไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนไหม
โอเคค่ะ
นี่แหละเออนี่แหละเอกอิเล็กทรอนิกส์
แล้ว อ่า
เดี๋ยวมันไม่มีที่จอดไปกินข้าวก่อน เขากำลังทำรถตู้คันนั้นอยู่ เอ่อไม่ให้มันเสียงดังเกินให้มันแบบปิด คือเราลากไปเบาๆให้มันให้มันจบปุ๊บแล้วมันจะดูดปุ๊บเป็นไฟฟ้าดูดเข้าไปให้มันประตูมันสนิท
แล้ว มันจะดังกิ๊บเดียวเนาะ
อ่าแต่แต่ของเราที่เราซื้อมาเนี่ย เอ่อยังไงอ่ะ มันไม่เขาเจ้าเจ้าเก่าเขายังไม่ติดมา
อ่า
ติดอันนี้ที่นี่ที่เชียงรายครับรับทำสองพันแปดถามกี่ละ แต่ว่าถ้าไปติดประตูดูด ประตูไฟฟ้าอีกหมื่นสี่ ก็คือมีตัวเซ็นเซอร์เวลาเราอยู่นี่เราจะเปิดมีผู้โดยสารจะลงเราก็กดปึ๊บมันก็จะตืดไฟฟ้าเลยอ่านิ่มๆ
อืม อ๋อไหลอ๋อ V V I P V I P
วีวี ไอพี ถ้าขึ้นเสร็จเราก็กดปึ๊บมันก็จะไหลขึ้นปื๊ดแก็บแก็บแน่แต่ของเราทุกวันนี้ คือเรื่องตึม
เออ
เวลาเปิดเปิดแต่เวลาจะปิดเนี่ยกรึ๊ดตึม สะดุ้งเลยแหละ
เออ
แล้วแล้วประตูรู้สึกปิด มันไม่สนิทมากมันต้องแรงมากอะแรงธรรมดาก็ไม่ไม่ไฟโชว์โชว์อีก
อืม เอ๊ะซอยนี้มีอะไรกินเนาะแล้วกินแบบง่ายๆตรงไหนนี่ไงล่ะคะ
กินอะไรดี ข้าวแกงสุโขทัยไหม นี่ ยี่สิบห้าบาทเองข้าวแกงสุโขทัยเป็นยังไง
นี่เหรอ อืม
กินข้าวแกงก็ง่ายดีนะ
ค่ะกินข้าวแกงนี่ก็ได้เนาะ
กินข้าวแกงดีกว่า
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปกินข้าวแกงสุโขทัยครับกินข้าวแกงพอดีเมื่อกี้เขาติดรถอีกคันหนึ่งอยู่เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราไม่ต้องได้ไปรอเขาเขาบอกใช้เวลาในการติดตั้งหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ เหรอ จ้ะ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงติดประตูดูดเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
ผมก็ยังไม่เคยเห็น
โอเคแล้วมาแล้วโอ้กับกับข้าวเยอะ
โอ้มันกับข้าวเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เข้าไปดูหน่อยป่ะ
ยี่สิบห้าบาทไปบอก ฟักทองมา
โอ้กับข้าวเยอะมาก
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็น โอ้กับข้าวเยอะมากเลยเธอกินอะไร
อ่ะ เด่นดูก่อน
น่ากินน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้เยอะแยะเลย
กินอะไรดีให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่ข้าวเธอก็ถ่ายอะไรไม่รู้ไม่ถ่ายถ่ายให้เห็นกับข้าวหน่อยสิ นี่อืมทดเลือกเลยจะเอาอะไร เอา เอานี่มั้ย แกงเผ็ดเอาราดราดข้าวราดข้าวเลยครับ มีโอกับข้าวเยอะครับมีอะไรเนี่ย แกงฟัก ผัดพริกลูกชิ้นปลา ต้มจืด ไก่ปลาดุก ไข่พะโล้ผัดกะเพรา ลาบหมูปลาดุกอุ้ยเยอะครับ ตรงสีไซมูนนี่เองนะ ผมผมเอาอันนี้หมูนี่กับผัดพริกนั่นด้วยกัน กับไข่ดาวแล้วกัน
เดี๋ยวดูกัน
กับข้าวน่ากินอ่ะเยอะเลยอ่ะ
เยอะมาก เอาอะไรดีไม่ค่อยสุก
อะไรเอาอะไรดีมีมีตุ๋นด้วยนะ
เดี๋ยวในอันหน่อไม้ค่ะ
นี่มีตุ๋นด้วย
โอเค
เอากี่อย่าง
เอาสามอย่าง
ครับ
นี
เอาสามเอาสามอย่างเลยลองจะ
่
<laughs> กินหมดอ่ะ
ไม่รู้
อ่าผมผมเอา เอาข้าวสามอย่างเหมือนกันแหละ ไหนลุงเธอนี่ไหนน่ากินไหม นี่อะไรเนี่ย
ผัดหน่อไม้ฟักทองแล้วก็มา
ผัดหน่อไม้ ฟักทองนี่อะไรอ่ะ ครับเอาสามอย่างเลย เอาอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เอาลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็เอาถั่วนะได้ ครับ แล้วเอาถั่ว ไข่ดาวไม่เอาเอาถั่วดีกว่า ผัดถั่วนะ
หน่อไม้เนี่ย
อ่ะจะใช้หน่อย สามอย่างสี่สิบบาท
ค่ะ
ถูกนะ ข้าวราดแกงสามอย่างดู สี่สิบบาทจุกจุก
จุกๆอิ่ม
จุกจุก เดี๋ยวมีตุ๋นด้วยเหรอเดี๋ยวมาดูหน่อยอันนี้อันนี้มีตุ๋นนะครับนี่ เหมือนเหมือนข้าวแกงลุงไทยไหมโอ
ๆโอ้้นี่
ตุ๋นหน่อไม้จีนเอาเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่นะคะ
ครับหน่อไม้จีนตุ๋นหน่อไม้จีน ช่วยแม่ค้าถือปลาให้นะ
<laughs>
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
เปิดนานแล้วค่ะ
ปกติมาหรือว่าเอามาตอนมันหมด อันนี้ตุ๋นนี่กี่บาทครับเนี่ย ตุ๋นนี่กี่บาท สามสิบบาทตุ๋นหน่อไม้จีนดูก็ดูหน้าตา
สามสิบบาท
ย้อนแสงไหม
ไม่ร้อน
ตุ๋นหน่อไม้จีน
อ๋อนี่ดอกไม้จีนเหรอเขาเรียกดอกไม้จีนใช่ไหม
อ่า ไม่รู้กัน เพิ่งจะเคยกินนี่แหละ
อ่ะลองชิมดูก่อน
เห็นมันแปลกๆดี เนี่ยช้อนกับจานกับน้ำแข็งให้ฟรีด้วย
ค่ะ
ถ้าใครจะกินน้ำแบบ ธรรมดาก็ฟรีนี่ใช่ไหมหรือว่าจะกินน้ำ อันนี้หน่อยก็ เลือกเอาตามสบาย มีพริกน้ำปลาให้ด้วย อุ้ยพริกน้ำปลาสุดยอด เป็นพริกขี้หนูสวนสีเขียวอย่างเงี้ยมันอร่อย นะอืม อุ้ยดูน้ำลายเลยได้เยอะนะเดี๋ยวดูดิ จานละสี่สิบบาทเองครับเห็นไหม อ่า เดี๋ยวชิมดู น้ำซุปนี่กินด้วยกันมาเลยเนาะ อืมอร่อยนะนี่หน่อไม้จีนใช่ไหม
ไหนขอดูหน่อยหน่อไม้จีน
อืม อันนั้นน่ะมันเป็นอันที่มันเป็นเส้นๆอ่ะ อืม โล่งคอดี ชิมดูข้าวแกงก่อน ทำกี่นัดทำกี่วันเนี่ยถึงจะหมดเนี่ย ยี่สิบกว่าเมนู อืม กับพริกน้ำปลาพอดี
อืมมีผักให้ด้วย
อืม ได้ อืม
อร่อยไหมอร่อยใช้ได้อยู่นะ
ได้ได้ ไม่มีขาตั้งกล้องมานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินกันเลยค่ะ
นั่งกินกันเลย สะดวกสบาย ข้าวราดแกงอย่างเดียวยี่สิบห้าบาทเองนะ
อืม
สมัยนี้ยังมีอยู่นะยี่สิบห้าบาทอ่ะ
ตามเศรษฐกิจด้วย
อืม
ช่วยกัน
สองอย่างสามสิบห้าบาท แต่ถ้าเอาสามอย่างเลย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท ถือว่าโอเคมากกับเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
อาหารใส่จานจานละสามสิบบาทใส่ถุงสามสิบบาทถือว่าโอเคแล้วเนาะ
อืม
บ้านเรายังห้าสิบบาทเลย
อืม ข้าวเปล่าห้าบาท
อืม
น้ำดื่มขวดแก้วห้าบาทเอง ตามเศรษฐกิจอย่างเงี้ยดีมากเลย
ลุงเด่นมีอะไรบ้างนะของลุงเด่นผัดผัดป่าเหรอ
พะแนงเนื้อพะแนงหมูมั้งแล้วอันนี้น่าจะเป็น ผัดลูกชิ้นปลานะพริกสดแล้วอันนี้เป็น
ลูกชิ้นปลา
ผัดถั่วใส่หมู มากินข้าวกันเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเอารถไปทำต่อ ว่า รักสุขภาพหน่อยก็จัดตัวนี้เลย
อืมอร่อยอร่อยรสชาติใช้ได้เลย
ไหม ผัดอะไรนะฟักทองเหรอ
ที่ค่ะถ้าเขาใส่ผัก
แกงแกงฟักหรือผัด
ผัด
เขาสามารถเอาฟักทองใหญ่ๆมาอย่างนี้มาผัดได้เนาะ กินน้ำซุปดูนะ เดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอารถไปทำต่อแล้วครับนะ ก็แซ่บอยู่สี่สิบบาทครับตามเศรษฐกิจอย่างนี้อาหารแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ อืม มีสี่สาขาเลยเหรอครับ
ค่ะ
ในในในจังหวัดเชียงรายนี่นะ
มีสี่สาขา
โอ้ที่ไหนบ้างครับนี่
มีในเมืองอันนั้นเป็นสาขาใหญ่ค่ะพี่มีก๋วยเตี๋ยว
ตรงตรงไหนเอ่ยที่ที่
ธนาลัย
อยู่ตรงถนนนั้นอะไรอ๋ออยู่
ค่ะ
ที่วงเวียนนะครับ
เจ้า
อยู่
ค่ะวงเวียนจะอยู่แต่จะอยู่อีกเส้น
อ่าครับครับ
ตรงหอนาฬิกา
ครับครับแล้วแล้วนี่สาขาสองอยู่ศรีไซมูล
ค่ะมีประดู่แล้วก็ หลังโรงพยาบาล โรงพยาบาลไทย
โอ้ ครับเชียงรายมีสี่สาขาเลยครับกับข้าวอร่อยแล้วไม่แพงด้วย
ค่ะ แป้งตามจานเลยไหม ใช่ค่ะแปดสิบ บวกสามสิบห้าบวกสามสิบร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาทโอ้มีซุปด้วยนะเห็นไหมราคา เข้ากับเศรษฐกิจแบบนี้ครับเมื่อกี้เขียนราคาว่าปรับเนื้อเนื้อนี่ปรับราคาสามสิบบาท
ใส่ถุงเจ้า
เมื่อก่อนนี่กี่บาทครับอัน
สามห้า
โอ้เมื่อก่อนนี่ยี่สิบห้าเอง
เจ้า
ไม่แพงครับนะมีสี่สาขาให้ ใครที่อยู่ในเชียงรายนะอันนี้มีทั่วประเทศไหมครับหรือว่าอยู่ที่
อยู่เชียงรายอย่างเดียว
อ๋อเจ้านี้อยู่ที่เชียงรายอย่างเดียวนะครับสี่สาขาครับ
ต้องมาต่อเจ้าเจ้า
โอ้คนจะเยอะเต็มเนาะ
ค่ะกะเพรา ห่อนๆใหม่ๆเลย
อ๋ออันนี้หมดมันหมดแล้วเป็นชุดอะไร
หมดค่ะจะปิดแล้วสามโมง
อ๋อ
ค่ะถ้าสาขาในเมืองนี่ปิดทุ่ม
อ๋อครับ
ค่ะร้อยห้าบาทนะคะ
อยู่นี่อยู่ตรงปากซอยไหนนะครับนี่ เผื่อมี เอฟ ซี จะตามมากินนี่คืออยู่ปากซอย
ซอย
ซอยอะไรเอ่ย
อันนี้อ๋อสีทรายมูล
ถนนศรีไซมูลเนาะเข้ามาในซอยนี่แหละเข้ามาเดี๋ยวจะ
ถนนเอ่อหนองบัว
หนองบัวอยู่แถวหนองบัวครับครับถ้าคนในเชียงรายจะรู้จักดีขอบคุณนะครับ
อ๋อคูปองคูปองส่วนลดร้อยหนึ่งลดสามบาท
อ๋อไม่ต้องลดก็ได้เพราะว่าผมก็อยู่อีกต่างอำเภอ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่ขอบคุณขอบคุณนะครับ ถ้าถ้าใครเป็นลูกค้าประจำนะคือมากินที่นี่ซื้อร้อยหนึ่งลดอีกสามบาทมากินสิบครั้งก็ได้กินอีกจานหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคครับ เรามาตอนตอนบ่ายมากก็เลยลูกค้าอาจจะน้อยหน่อยแต่กับข้าว ก็ถือว่าใช้ได้เข้ากับเศรษฐกิจครับอิ่มสบายนะข้าวแกงยี่สิบห้าบาทพี่น้องนะเดี๋ยวไปทำประตูรถโรงเรียนต่อครับ อ๋อ ครับแต่ว่าถ้าแต่ว่าติดประตูดูดอ๋อแต่ว่าประตูดูดเนี่ยเวลาผมปิดประตูนะครับมันจะมันต้องปิดแรงมากอ่ะไฟโชว์หน้าปัดมันถึงจะหายอ่ะถ้าปิดธรรมดามันไม่หายเลยนะ
ประตูดูดก็แค่แค่เอามาแตะ ของเงี้ยครับ
เอาแล้วมันจะดูดเองเนาะอ๋อนี่ครับก็อยากได้อย่างนี้นะครับปกตินี่ ปกติต้องปิดปิดอย่างแรง นี่เขาใช้เวลาในการติดตั้งประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ช่างยังไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามาอีกคันหนึ่ง ปิดเปิดม่านหน่อยสิทำไมปิดทำไมมืดตึ๊ดๆอย่างนั้นนะเขาทำงานเห็นเหรอ นี่เราก็ คือ เอ่อเจ้าเก่าเขาไม่ได้ติดมาเนาะมันออกจากโรงงานมามันก็คือต้องใช้มือปิดครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ ประตูดูดตัวนี้เขาเรียกประตูดูดนะครับไม่ใช่ประตูไฟฟ้า พอเราปิดมาเบาๆแค่นี้มันก็จะดูดเข้าไปข้างในเฮ้ยออกมาละ ออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ตรงไหนตรงไหนของประตูเนี่ย อ๋อ นี่ครับก็ เอ่อแต่ว่าถ้ามีงบเพิ่มอีกหน่อยนึงเขาเรียกว่าเป็นประตูไฟฟ้า ประประตูไฟฟ้านี่มันจะมีรีโมทมันจะมีสวิตช์ปิดปิดเปิดครับ
มีมอสครับทุกอย่าง
อ๋อมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดมีเซ็นเซอร์กันชนกันหนีบเนาะ เขาก็แต่วันนั้นร้านพี่เขาติดติดประมาณราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ราคาอยู่
ประมาณ
หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่ครับเนี่ยถ้าแบบอยากจะเอาประตูไฟฟ้าเลยหมื่นสี่ กดปิ๊กก็จะเลื่อนมาปึ๊ดเราไม่ต้องทำอะไรเงียบๆหลับได้เลย อ๋อน่าจะหลับแล้วเหรอ งั้นมารอนอนต่อ คนขี้ง่วง แล้วก็ ถ้าถ้าตัวตัวนี้ที่ว่าตัวดูดนี่ที่นี่คิดสองพันกว่าบาทครับนะ พอติดตั้ง ก็ คือผมอยากติดมานานแล้วครับเพราะเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องเวลาปิดประตูแล้วมันดังตุ้ม คือคือต้องปิดแรงมากรถคันนี้ต้องปิดแรงพอสมควรปิดแบบตุ้มธรรมดามันก็ยังไม่มันก็ยังไม่สนิทมาก ต้องใช้แรงแรงพอสมควร เขาก็จะมี อะไรนะ ไม่เป็นไรพี่ดูช่างเขาทำก่อนทำยังไงเนี่ย รถยิงดาก็ไปติดมาแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเราให้ช่างทำแป๊บนึงเราจะได้เห็นว่า มันรถเชียงรายนี่ก็ก็มีเยอะเหมือนกันที่ยังไม่ได้ทำเนาะ
ครับ
เพราะเพราะเมื่อกี้ก็มีคนมาทำผมยังคิดในใจอยู่เอ้า มันมีด้วยเหรอคนแบบ เขาน่าจะทำกันหมดแล้วถ้าอยู่ในเมือง
ฮะอ่า งบน้อยครับ
อืม
หาของที่เขาลื้อทิ้ง
อันนี้อันนี้มือหนึ่งมือสองครับเนี่ยที่ที่ติดให้ผมนี่
ของญี่ปุ่นนะครับมือสองญี่ปุ่น
อ๋อที่ที่ทำให้ผมนี่นะ
ครับ
อ๋อเป็นมือสองญี่ปุ่นอีกที
รับประกันตลอด
อ๋อรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วย
ครับ แต่ตะกี้แกเอาอันนั้นเนี่ยไอ้ดูดูดังรุ่นเก่าที่เขามาถอดทิ้งเนี่ย
ครับ
คือเขามาถอดคือ
ไอ้ไอ้ตรงประตูไฟฟ้ามือสองมีเหรอพี่
ตอนแรกก็เป็นมอเตอร์ญี่ปุ่นว่ามือสอง
อ๋อ
แต่ว่ากองเกิงอย่างทำใหม่
ครับ
กองเป็นของใหม่
อืม ระบบการทำงานมันคือมันดูดเหรอครับมันใช่เป็นยังไง
ไอ้แตะ
ไฟฟ้าเหรอครับ
ไฟฟ้าดูดครับ
หญิงดาเขาบอกว่าถ้าติดไปแล้วนี่ ถ้าเราปิดประตูไม่สนิทเนี่ยมันทำให้แบตหมดมันมีส่วนไหม
มันบ่เกี่ยวครับ
แกว่าดันมาจนจะสุดแล้วมันไม่สุดมันอ้าหน่อยนึง มันเหมือนกับ
ถ้ารถมันติดแบบสนิทก็คือ ไฟในเก่งมันโซ่อะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้มันก็ครับ
บ่เกี่ยวครับ
อ๋อ
อยู่ที่สวิตช์ตัวนั้น
ไม่ อ๋อไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นมันเกี่ยวกับสวิตช์ไฟในเก๋งนู่นหญิงดาบอกว่า ถ้าเราปิดไม่สนิทนี่แบตเราหมดที่จริงไฟในเก๋งไงดิไฟหัวเก๋งโชว์
ครับ
มันคนละที่กัน
ปกติ
มีมีข้อควรระวังหรือข้อควรอย่างไรครับ
อืมมีอ่ะก็ไปดู
แค่แค่ปิดประตูเฉยๆเนาะ
แต่ เข้าไปกับทำงาน
อ่าอยากเห็นมากแล้วครับ อ่าก็ยิงดามไม่ได้ขับรถสามวันแล้วก็ปิดประตูไม่สนิทก็ไฟเก๋งในเก๋งออกไงแล้วมาบอกว่าตัวนี้กินแบตเตอรี่ <laughs> ที่ไหนได้ตัวเองไม่ได้ปิดไฟหัวเก๋ง อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างเราทำแป๊บหนึ่งครับก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาติดไฟฟ้าอยู่ เปิดเป็นประตูไฟฟ้าเลย ก็ยิ่งจะเงียบ ครับนอน เวลาลงรถมาก็กดรีโมทปิ๊กงั้นก็ปิดมาฟืดเหมือนประตูบ้านเหมือนประตูรั้วที่บ้านเลยครับ ที่เขาก็จะใส่มอเตอร์เข้าไปนะครับคือคือช่องตัวนี้มันมีเขามีโตโยต้านี่เขาออกแบบมาให้มันมี ตรงรุ่นเลยนะครับเขามีเขามีบล็อกมีรูมาใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาทางโรงงานไม่ติดให้มานะครับ พอเราก็เอาของมือสองญี่ปุ่นที่ว่า มาใส่ แต่ว่าพี่เขาก็รับประกันให้ตลอดตลอดอายุครับ ซื้อมือหนึ่งมาเขายังรับประกันแค่ปีเดียวเองนะ แต่มาติดที่นี่รับประกันตลอดอายุการใช้งาน อ๋อล็อกแล้วเหรอนี่ครับ
อืม
อ๋อ ใส่เข้าไปละ เขาบอกพี่เขาบอกว่ารถรถมือหนึ่งป้ายแดงเขาก็มาติดอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไม่ซื้อต้องซื้อของใหม่
อืม
มีสวิตช์นี่นะครับ ใส่ก็ก็แก๊กๆเข้าไปนี่นะครับ เดี๋ยวลงหนึ่งก็จะได้ประตูดูดแล้วใช่ไหม พอมันปิดปุ๊บมันก็สั่งให้ทำให้ดูดเลยครับ
ไปละอืม
ได้แล้วครับนี่
เดี๋ยวตั้งให้มันนิ่งแป๊บ
อ๋อ
ไปดูแล้วไป
อ๋อดูแล้วครับ
ใส่ละ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ
ใส่ละจะตั้ง
เอาละครับ จุ๊บอ่าล็อกเองอัตโนมัติไม่ต้องปิดดังเหมือนปกติครับ นี่อ่า ครับ มันจะมีตัวดูด ตัวดูดโตโยต้าโดยเฉพาะนะครับ อ่า จริงๆทางโรงงานเขาออกแบบมาให้ให้มันให้มันมีตัวนี้ติดแล้วนะแต่ทางโรงงานเขาไม่ใส่ให้มาเนี่ยครับ เนี่ยพี่เขาก็ประขันเนาะใส่เมื่อกี้ยิงตรงนี้เนาะสามตัวใส่มอเตอร์ไปเรียบร้อยเลย ดีเลย ที่จริงทางโรงงานน่าจะแถมมาให้แต่เขาไม่แถม พี่เขาบอกว่าตัวนี้ รถตู้คอมพิวเตอร์ป้ายแดงออกมายังไม่ติดเครื่องเสียงให้เลยวะ <laughs> ของแถม อ่าเดี๋ยวเราเขาจะตั้งให้ชิดๆก็ พร้อมใช้งานนะครับเบากว่าเดิมเยอะปกติต้อง ตึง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 ตุ้ม เลยครับร้อยครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะลองมาปิดดูดิมันแตกต่างกับ ที่เราเคยใช้กันมาไหม ไม่ต้องปิดแรงอย่างปกตินะ ดันเข้าไป อันนี้แรงไปมั้งเนี่ย เธอแค่ดันๆมั้งยังไงไม่รู้ เออล็อกละเออแค่นี้เองเหรอ แตกต่างกับเดิม แตกต่างกับเดิมมากนะ
ลอง
แล้วเราเราไปเปิดไฟโชว์หน่อยไฟมันโชว์ไหม ไฟเหมือนประตูมันไม่ได้ล็อกไหมเดี๋ยวลองปิดอย่างนี้ไม่ไม่งั้นไม่สนิทหรอก หรือว่าจะปิดแห้งๆเลยได้ก็ครับ
ได้ระบบมันจะตัดไปเลย
อ๋อมันจะมันจะไม่มีจุดนั้น
ครับลองเฟซเราเถอะมันบน
อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดปิดเซ็นทรัลล็อกถ้ามันล็อกก็ แสดงว่ามันทำงาน ดูมันทำงานอยู่ นะปกติถ้าสมมติว่าประตูไม่สนิทมันจะมันจะล็อกมันจะล็อกไม่ได้ครับ อ่ะลองเปิดดูทีนี้ อ่า อ่าลองปิดเลย หรือว่าเราจะปิดแรงๆเลยก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าอย่างนี้ อ๋อนี่มันล็อกให้ละอ๋อดีดีอ่ะโอนเงิน จ่ายเลย อ่ะตื่นมาตื่นมาจะได้สบายเนื้อสบายตัวหน่อยจ่ายเงินหน่อยเร็วๆ <laughs> หลับไปนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวโอนนะครับเนาะ
ครับ
ครับอ่า ดีครับดีคือมาติดที่นี่ช่างช่างเอกเนาะช่างเอกเปิดห้องที่ไหนครับนี่หนองบัวนะครับ
เจ้า
ช่างเอกหนองบัวนะครับใคร อยากมันติดได้เฉพาะรถตู้ก็ครับเหลือทุกอย่าง
อย่าง
อยาก
เนาะ ประตูที่มันออกแบบมาอย่างนี้เขาดัดแปลงให้ได้เนาะนะครับใครอยาก
มุนไดมุนไดจันทุรีได้หมดอะ
อ๋อฮุนไดเวนจูรี่อ่าได้นะครับใครอยู่เชียงรายนี่อยากมาติดก็ติดต่อช่างเอกได้ครับอ่าฝากเบอร์โทรหน่อยนี่แล้วกันเนาะเบอร์โทรนี่ไหม
เจ้า
เนี่ยนี่นี่นี่ใครอยากจะติดก็โทรเบอร์นี้เลยครับ นี่ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกหนึ่งสามเจ็ดสี่สองช่างเอกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่า สบายละ เหมือนที่คิดไว้ละ ปกตินี่ปิดปิดแรงมาก เวลาใครจะลุกไปเข้าห้องนงห้องน้ำตอนกลางคืนนี่ ซัดกันตึงตั้งตึงตั้งเยอะ เดี๋ยวถ้ากลับไปเขาก็ปิดเหมือนเดิมนะเขาไม่รู้ไง
ก็ต้องบอกเขาปิดเบา
<laughs> อย่างอย่างพี่ตอนนี้ลุงเด่นก็อาจจะปิดเหมือนเดิมแหละ เลื่อนใส่ตึง
ๆใช่ใช่ใส่สติกเกอร์ปิดเบาๆ
อ๋อ ปิดเมาเมา
เบา
อ๋อ เบาๆนั้นว่าปิดเมาเมา เห็นเขาติดป้ายอะไรรถโรงเรียนเหรออยู่ข้างหน้าไหนที่จะติดอยู่
ๆแล้วนักเรียน
รถโรงแรม คือกินนี่นอนนี่เลยไง เป็นที่พักอ่ะ อ่า จุบ จุบโอ้โห เดี๋ยวมีเงินอีกนิดนึงติดประตูดูดเลย ติดประตูไฟฟ้าเลยไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนละ
วี ไอ พี เนาะ
ไม่ต้องใช้มือแล้วทีนี้ ไปอ่ะเดี๋ยวโอนเลยโอนให้ช่างเอกเลย
สองแปด
สองแปด
เท่าไหร่นะ
สองพันแปดร้อย
เป็นไงบ้าง
ก็มาถึงตลาดป่ายางมนละ ปกติมันจะปิดแรงมากนะ ถือว่าดี โอ้แคบละ โอเคเลย เดินตลาดหน่อยไหม
ไปเดิน จ้ะไป
ตลาดอุ้ยแดดแรงมากตลาดป่ายางมน ซื้อของไปทำกับข้าวกินตอนเย็นระวังรถระวังรถระวังรถอ่ะ
อืม
เดี๋ยวซื้อกับข้าวกับปลาไปบ้านนิดนึงพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเดินตลาดแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ไปเดินไปด้วยกันเลยตลาดกาดป่ายางมนนิดนึงนะครับนะก่อนเข้าบ้านเผื่อมีอะไรไปกินตอนเย็นๆไปโอ้ตลาดเงียบๆครับ ของไม่ค่อยวันนี้ของแต่ว่าตลาดนี้เป็นของแบบบ้านๆนะ นะไม่ไม่เยอะมาก
ขอนะคะ
อืม อืมเขาเปิดถ้าหน้าร้อนเขาเปิดแอร์ให้ด้วยนะตลาดเนี้ยแล้ว เปิดเพลงให้ด้วยสบายๆกุ้งเต้นก็มี
เต้นนะจ๊ะแก้วละสิบบาท
เป๊กละสิบบาท กุ้งเต้นที่นี่ขายเป็นเป๊ก แก้วเป๊ก แก้วเป๊กแก้วเป๊ก เนี่ยอะไร ฟักทองเหรอ เอามาโชว์ใช่มั้ง อุ้ยผักปังงามขนาดเลย แกงเผ็ดชิ้นส้มอ่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันนะอุ้ยเนาะ ผักแซวผักละ กอมก่อของกินเมืองเมืองพักเมืองเมืองนี่ไงสิบบาท ไง
ขนาดบาทใหญ่แต่ไง
คณะฮ่องกง โอ้ปลาริมหลวงพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ขนาดเลย
โลเจ็ดขีดกระเจ้า
อืม ปลานี่รสอะไรครับปลาริม ปลาช่อนนาปลาช่อนนา ก็ของก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้นะตามสถานการณ์ครับแต่ว่าเขาเปิดเพลงดัง เพลงดัง
เพลงดังมากเลย
เพลงดังของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้แต่ว่า
ชี
เพลงดังมากไปได้แต่ผักชีลาวครับ จะไปทำเมนูลุงเด่น <laughs> เพลงมันดังไม่รู้จะถ่ายอะไร ของก็มีอยู่นะของไปบ้านๆเยอะดีแต่ว่าเพลงดังดังอุ้ยรถเบนซ์รถเบนซ์
รถมา อะไร
สนใจรถเบนซ์
ตกใจรถเบน
ชาตินี้จะมีโอกาสได้ขี่กับเขาเปล่า
แต่ว่าผักเขาถูกนะที่นี่แปดสิบบาทสิบบาท กะลำ
บรอกโคลีก็มีกะหล่ำก็สิบบาท บะแปบบะแปบกี่บาทนะยาย
วันนั้นเมื่อวานเขาจะ
มันเหลือหน่อยไม่พอกินเอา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 นี่อีกถุงหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวยังมีเงินไหมเหลือเหลือสิบไหม
ไม่ได้ตังค์มาเลย
พอแล้วยายมาเดี๋ยวก็เหลือเฟือแล้วครับมาเดี๋ยวกินมาเสี่ยงละ อ่ะอ่ะ กระหล่ำเราก็มีอยู่เนาะ
กระลำนี่
อืม
ซื้อไป
ครับ
อ้าวเจ้า
พักนักเยอะยายขอบคุณจะไหนครับ ยายมาครับยายพักมาขายเอง อ่า รถก็ไปทำแล้วพร้อมจะไปเที่ยวแล้ว ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะ
ไปเที่ยวไหนอีก
ไม่รู้บอกยังไม่บอกไม่ได้ รถฉลองประตูใหม่ไง ไปแล้วครับไปอ่ะเดี๋ยวก็ ไปไหนต่อเข้าบ้านเลยเนาะ
ชาวบ้าน
เข้าบ้านเลยอ๋อ ยายไปรับปองคุณแล้วใช่ไหม
อยากไปรับเอาคนแล้ว
อ๋อครับครับ
ว่าจะไปไหนอีกอยากไปเที่ยวไหนไหมล่ะ
ก็ขี่รถเล่นเล่นเรื่อยๆแล้วกันไปไปไปดีกว่า